สวัสดีค่ะ วันนี้เละตุ้มเป๊ะเลยค่ะ รถดันหิมะมาข้างหลังนู่น เขายึกหนีเขาเมื่อกี้ รถมา เละตุ้มเป๊ะเป็นขี้โคลนเลย มันเป็นฝนปนหิมะมาค่ะ ทางก็เลยเละแบบนี้ ทางเลอะเทอะหมดเลย เป็นฝนปนหิมะ นี่ติดลบลงค่ะ ลงอีกแล้วค่ะ ทำไมถึงบอกว่าติดลบลงอีก ยายสนจะรู้ค่ะ ถ้าว่าเราเดินหิมะมันนุ่มๆ ก็คือว่ามันติดบวกเนาะค่ะ เพราะว่าน้ำแข็งมันละลาย หิมะมันละลาย พอเดิน รู้ว่า มันแข็งเป็นก้อนควบกราบอย่างกันนี่ก็รู้เลยค่ะ สัมผัสรู้เลยว่าต้องติดลบอีก โอ้โห นี่แหละค่ะวิถีของคนชนบทคนเมืองเขาก็เดินอ้อมเมือง คนชนบทก็เดินอ้อมป่าอ้อมดงอ้อมโคกอย่างกันนี่แหละค่ะ หาอยู่หากิน แบบไหนก็ช่วงนี้ไม่มีรายได้อะไรเลยค่ะ ไม่มีรายได้เสริมอะไรเลย ผลไม้ก็ไม่มีให้เก็บมีแต่หิมะ สมัยก่อนถ้าว่าอย่างกันนี้เนาะค่ะเนาะถ้าวันเสาร์วันอาทิตย์มี ตลาดนัดอะไรอย่างกันนี่ยายสนก็พอจะไปขายของได้อยู่ ก็ทำงานฝีมือไปขาย Onko postin?
Ei ole. Ja latkusmi.
Onko me?
Ei ollut.
Ei oo.
Mulla ole.
อันนู้นจะเป็นตู้ไปรษณีย์นะคะเด้อพวกเราอยู่เจ็ดครอบครัวในสี่แยกตรงนี้ ก็มาเอาไปรษณีย์ของใครของมัน ถามว่าของฉันมีไหม แกบอกว่าไม่มี เดินเลาะกันมาเรื่อยๆค่ะ ตั้งแต่คลิปที่ผ่านๆมานั่นแหละค่ะ เราไม่มีรายได้อะไรเลยค่ะ ตอนนี้ปกติยายสนจะมีรายได้เนาะค่ะเนาะในช่วงอย่างกันนี่ค่ะ เขามีงาน ช่วงนี้เพราะว่าอุณหภูมิขนาดนี้นะคะเนาะเขาก็จะมีตลาดนัดอยู่ค่ะ ตลาดนัดเราก็ทำงานฝีมือไปขายทำดอกไม้ผ้าใยบัวผ้าถุงน่องทำผีเสื้อทำอะไรไปขายอย่างกันนั้นก็พอจะได้เงินได้ตังค์อยู่ค่ะ แต่ทีนี้พอในช่วง หลังจากมีโคโรนามาแล้วค่ะ มีโคโรนามาแล้วก็ เศรษฐกิจบ้านเมืองย่ำแย่มาก ขนาดในเมืองในบ้านในหมู่บ้านยายสนเนาะค่ะเนาะร้านค้าก็ปิดไปหลาย ที่เหมือนกันในเมืองเหมือนกันก็เงียบเหงาเนาะค่ะก็ปิดไปหลายที่เหมือนกัน แต่ทีทีนี้พอโคโรนาผ่านเนาะค่ะเนาะโคโรนาผ่านอุ้ย ระวังเด้อหิมะจากหลังคาของเพื่อนบ้านมันไหลมันจะไปใส่เพื่อนบ้าน เพราะว่า พอโคโรนาเริ่มดีขึ้น เริ่มเปิดให้เป็นปกติ แต่ทีนี้บ้านเมืองของเรามันไม่ปกติก็มีในช่วง นี่แหละค่ะในไม่อยากพูดเนาะเอาแค่ว่าบ้านเมืองเดือดร้อนแค่นั้นเองเนาะค่ะเนาะเพราะว่าถ้ายายสนพูดมันจะ ไม่ดีสำหรับช่องยายสน นี่แหละค่ะ ก็เลยกลายเป็นแบบนี้แหละค่ะ หาอยู่หากินอะไรไม่ได้เลย แล้วทีนี้ยายสนจะทำของไปขายก็ไม่มีคนซื้อเหมือนที่ว่าคริสต์มาสที่ผ่านมานั่นแหละค่ะ ปกติเขาจะทำไปขายพวงคริสต์มาสก็จะได้เงินเนาะค่ะเนาะ ยายสนขายพวงคริสต์มาสน่ะยายสนสามารถขายสองเดือนนะคะเด้อสมัยก่อนที่ว่ายายสนทำไม ยายสนไปบ้านทุกปี ทุกปีหลัง หลังเอ้ยฤดูหนาวเนาะค่ะเนาะในช่วง ในช่วงเอ้ยขายคริสต์มาสไม่ใช่ฤดูหนาวเนาะค่ะเนาะหลังคริสต์มาสยายสนจะได้กลับไทยทุกปียายสนจะกลับเดือนมกรา ยายสนจะได้เงินเยอะมากในช่วงนั้นเนาะค่ะได้เงินก็พอค่าเครื่องบิน พอเหลือไปใช้นั่นแหละค่ะ พอเหลือไปใช้ค่าเครื่องบินก็เหลือ แล้วก็พอได้ไปใช้ไปจ่าย พอได้ไป ใส่มือให้ลูกให้หลานอะไรอย่างกันนั้นก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะก็ได้อยู่ ถามว่าได้คุ้มเหนื่อยไหมคุ้มเหนื่อยเลยนะคะ ถึงเราจะเหนื่อยแค่สองเดือนนะคะเด้อ เหนื่อยแค่สองเดือน แต่ถามว่ามันคุ้มไหมพี่ๆน้องๆเข้าไปดูก็ได้เด้อค่ะเด้อสำหรับพี่น้องที่เคยเข้ามาตั้งแต่ยายสนเปิดช่อง YouTube ก็อาจจะเห็นยายสนทำพวงคริสต์มาสขาย คลิปเก่าๆยายสนก็ลงไว้ให้แล้วค่ะ ก็เข้าไปชมได้ค่ะ ที่ทำพวงคริสต์มาสนั่นแหละค่ะ อันนั้นเป็นเงินเป็นทอง ใบไม้เราไปเก็บมาจากไหน ใบไม้เราไปเก็บที่ว่าเขา ตัดป่าทิ้งแล้วนะคะ ตัดป่าทิ้งแล้วเราเราก็ไปไม่ใช่ว่าไปเอาโดยพละการเด้อค่ะเด้อก็ต้องไปขอเขาอีกทีขออนุญาตเขาอีกทีก็บอกว่าฉันเอาแต่ใบ เพราะว่ากิ่งของเขาบางคนบางเจ้าบางท่านเขาเอาไปขายในโรงงานที่ว่าเอาไปสีที่ว่าทำความอุ่นนั่นแหละค่ะ ไปโรงงานนั่นแหละค่ะเขาเอาไปขาย เราก็เอาเฉพาะใบเพราะว่ากิ่งเราก็ทำไม่ได้อยู่แล้วนะคะเนาะเราก็เฉพาะใบของเขามาพอเอาใบของเขามาเราก็เอามาทำ ทำพวงหนึ่งก็ พวงธรรมดาเล็กสุดก็แปดยูโรนะคะเด้อยายสนขายแล้วก็ขายพวงใหญ่ก็สิบยูโรถ้าตกแต่งนิดหน่อยก็สิบสองยูโรถ้าว่าใส่ตุ๊กตาตุ๊กตุนไปก็สิบห้าถึงสิบแปดยูโรถ้าว่าใส่ไฟก็ยี่สิบยี่สิบห้ายูโรยายสนก็ทำลูกฟุตบอลเป็นลูกฟุตบอลกลมๆแล้วก็ทำเป็นระฆังตกแต่งด้วยไฟ นั่นแหละค่ะระยิบระยับอันนั้นก็จะขายได้ราคาดี ทีนี้ลงทุนแค่ไม่กี่บาทค่ะลงแรง ถามว่าลงแรงมันหนักตอนไหนมันเหนื่อยตอนไหน มันจะเหนื่อยในช่วงนู้นนะคะเด้อ เหนื่อยในช่วงตอนที่ว่าเราไปเอานะคะ เราไปเอาใบไม้กว่าจะได้แต่ละกระสอบเนาะค่ะเนาะเพราะว่ายายสนจะเอาใบไม้เฉพาะช่วงที่ว่าฝนตกเท่านั้น ถ้าฝนตก ฝนตกนี่ทำไมถึงต้องไปเอาช่วงนั้น เวลาเราใส่กระสอบนะคะเนาะกระสอบดำของเราเนะ่ะถุงดำ เราใส่กระสอบมัดปากเอาไว้แล้วทีนี้เขาเปียกน้ำพอเขาเปียกน้ำแล้วทีนี้ลมมันก็ไม่โกกได้เนาะค่ะเนาะเราไว้ในกระสอบอุณหภูมินะคะ อุณหภูมิถ้าว่าบวกไม่เกินแปดขึ้นเด้อค่ะเด้ออันนั้นจะเก็บได้ถ้าว่าอุณหภูมิ ต่ำมากกว่านั้นยิ่งดีค่ะ ติดลบก็ไม่เป็นไรเหมือนเราแช่ช่องฟิตเอาไว้เลยค่ะเพราะว่าใบคริสต์มาสเขาทนหนาวนั่นเองแต่เขาจะไม่ทนร้อนนะคะเด้อเขาไม่ทนร้อนถ้าอุณหภูมิบวกแปดขึ้นไปอันนั้นก็ขึ้นราค่ะขึ้นราแล้วก็เหลืองเอามาไว้ข้างนอกก็จะร่วงจะเหลืองนะคะเด้อทีนี้พอเราขายจากช่วงนู้นนะคะเด้อเดือน เดือนตุลาเราก็เริ่มขายแล้วค่ะเดือนตุลาเริ่มเก็บเริ่มขายมาได้แล้วค่ะจนถึงช่วงนี้ละค่ะช่วงเมษานู่นล่ะ ช่วงเมษาจนวันฮีสเตอร์นั่นแหละค่ะเขาก็จะในพวงเดียวกันน่ะจะไม่ต้องทิ้งนะคะเด้อถ้าบางคนรู้บางคนไม่รู้พอพอถึงคริสต์มาสก็เอาโยนทิ้งบางคนเขารู้เขาไม่โยนทิ้งนะคะเด้อเพราะว่ามันมันมัน มันไม่เสียพอช่วงวันเขาเรียกอะไรวันฮีสเตอร์นี่เดี๋ยวยายสนออกเสียงไม่ถูกก็ขออภัยเดาเดาเอาเด้อพี่น้องเด้อพอในช่วงนั้นเขาจะเอาริบบิ้นสีเหลืองเพราะว่าในช่วงคริสต์มาสเขาจะนิยมริบบิ้นสีแดงเนาะค่ะเนาะก็ตกแต่งด้วยสีแดงต้อนรับคริสต์มาสพอในช่วง ฮีสเตอร์นั่นแหละค่ะ <laughs> ออกเสียงถูกไหมพี่น้องเดาเอาเด้ออันนั้นเขาก็จะมาเปลี่ยนเป็นเป็นริบบิ้นสีเหลืองนะคะเด้อก็ได้สองงานเลยค่ะอันนั้นถ้าคนไหนรู้ถ้าคนไหนรู้จริงๆประหยัดจริงๆอันนั้นเขาจะเอา จะซื้อพวกต้นเบอร์รี่เด้อค่ะเด้อต้นเบอร์รี่ต่างๆพวกต้นเบอร์รี่หรือว่าต้นเฟิร์นต่างๆอันนั้นนะคะอยู่ได้หลายปีเลยค่ะทำไมถึงบอกว่าอยู่ได้หลายปีพวกต้นเบอร์รี่พอฤดูร้อนเขาจะเปลี่ยนสีเป็นสีแดงเหมือนเหมือนกิ่งไม้มันแห้งแล้วมันแดงนั่นแหละค่ะอันนั้นเขาจะเปลี่ยนสีของเขาเป็นสีแดงเลยสำหรับคนไหนที่ว่ารู้เด้อค่ะเด้อรู้เขาจะซื้อเป็นต้นเบอร์รี่มากกว่าเขาจะเก็บได้หลายปีนั่นเองพอผ่านแล้วเขาก็จะเก็บไว้บางคนน่ะลูกค้าขาประจำยายสนจะซื้อทุกปีนะคะ เขาเขามีฉางเนาะค่ะบ้านเขามีฉางเขาเอาไปตกแต่งเลยค่ะปีนี้เขาก็ไปแฝนต่อกันไปเรื่อยๆต่อกันไปเรื่อยๆจนอ้อมฉางเขาก็บอกว่าโซนฉันไม่ทิ้งสักปีเลยฉันไม่ทิ้งสักปีเลยฉันเอาไปอ้อมเอาไปแฝนไว้ต่อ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 กันมันก็สวยมันก็จะเป็นสีแดงนะคะก็สวยดีค่ะสำหรับต้นเบอร์รี่นะคะเด้ออันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์ในการใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ให้พี่ๆน้องๆได้ฟังเด้อค่ะเด้อว่าพวกเราเป็นอยู่กันอย่างไรเพราะว่าช่วงนี้เนาะค่ะเนาะทุกบ้านทุกเมืองทุกประเทศจะเป็นเหมือนกันไหมแต่สำหรับ ที่ยายสนอยู่ตอนนี้นะคะเด้อมันก็ยากแล้วค่ะ หากินยากทำไมถึงบอกว่าหากินยาก จากโคโรนาแล้วก็มาช่วงประเทศเพื่อนบ้าน มีปัญหาอะไรอย่างกันนี้แหละค่ะ ก็เลยยากอีกแบบนึงเนาะค่ะ พวกเราก็อยู่กันแบบประหยัดกินประหยัดใช้นี่แหละค่ะ ถึงหาปูหาปลาเดี๋ยวก็เก็บผักผักตรงนี้นะคะ เดี๋ยวผักชีล้อมอีตรงนี้แหละค่ะ ไม่ต้องไปเอาไหนหรอกค่ะ เต็มนี่ค่ะกอไม้ยายสนนี่งอกเต็ม แล้วทีนี้ก็โอ้โหยผักชีล้อมพูดถึงก็น้ำลายหกค่ะ มันอร่อยยิ่งกว่าผักบุ้งอีกเด้อยายสนไม่เคยกินสักทีปีที่แล้วเนี่ยยายสนกิน ก็เลยติดใจค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะคะ เดี๋ยวผักป่าขึ้นก็ได้เก็บผักป่ากันค่ะ โอเคนะคะ คลิปจะยาว ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดินมาหลายกิโลแล้วค่ะ คางเชิงแข็งแล้วค่ะ บ๊ายบายจ้า รักทุกคนนะคะ